สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมารีวิวการเที่ยวประเทศ Estonia โดยที่ในคลิปนี้จะเน้นไปที่พิพิธภัณฑ์ Sea Plane Harbor Museum เมืองทาลินประเทศ Estonia นะคะ เริ่มแรกนะคะ ขึ้นเรือข้ามฟากจากเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์นะคะ จะเป็นเรือทาลิงนะคะ โดยการ book ออนไลน์นะคะ แล้วก็ขับรถขึ้นมาบนเรือจะเป็นเรือเฟอร์รี่ขนาดใหญ่ที่ มีทั้งร้านอาหาร บาร์ มีเกม มีสถานที่ช้อปปิ้งนะคะ จะคล้ายๆห้างสรรพสินค้าย่อยๆเลย โดยจะใช้เวลาในการอยู่บนเรือประมาณ 2 ชั่วโมง อันนี้เรามาถึงประเทศ Estonia แล้วนะคะ ประเทศ Estonia เป็นประเทศเล็กๆนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มประเทศแถบบอลติกนะคะ แล้วก็วันนี้ เราจะไปพักกันที่ โรงแรมฮิลตันเมืองทาลินนะคะ อันนี้เป็น บรรยากาศของตัวเมือง เมืองหลวงนะคะ ขับรถมาเรื่อยๆก็จะเห็นโรงแรมฮิลตันอยู่ทางซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกัน และแล้วก็มาถึงโรงแรมนะคะ นี่ค่ะ เซลฟี่นะคะ โดยที่โรงแรมฮิลตันทาลินนะคะ มีมาตรการป้องกันโควิดเป็นอย่างดีนะคะ ค่อนข้างเข้มงวด แล้วก็จัดการได้อย่างเป็นระเบียบเลย ประทับใจนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิว Sea Plane Harbor Museum นะคะ นี่ค่ะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเน้นไปที่การลงไปดูเรือดำน้ำ เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยเห็นว่าเรือดำน้ำข้างในเป็นยังไง แล้วก็ช่วงท้ายของคลิปนะคะ จะมีเรืออีกหนึ่งลำที่เป็นเรือโบราณนะคะ สมัยสงครามโลกครั้งที่2 อันนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียว เป็นเรือที่เดินเครื่องจักรโดยใช้ถ่านหิน นะคะ นี่ค่ะทางลงเรือดำน้ำค่ะ เล็กๆนะคะ ก็ช่วงที่เที่ยวเป็นช่วงที่รัฐบาลประกาศ unlock โควิดใหม่ๆนะคะ เป็นช่วงที่ยุโรป unlock โควิด เราก็รีบเดินทางท่องเที่ยวทันทีหลังจากที่รัฐบาลประกาศ เพราะว่า รู้เลยว่าเดี๋ยวก็จะต้อง shutdown อีกรอบหนึ่งนะคะ นี้เวลาเราลงไปเนี่ย เราก็จะพยายามไม่ใช้มือแตะอะไรเลย แต่ถ้าเราแตะ พวกราวบันไดอะไรเงี้ย เราก็จะรีบใช้แอลกอฮอล์สเปรย์มือ อันนี้จะเป็น ในส่วนของ ลูกเรือมานั่งเล่นตรงนี้ได้ โซนแรกจะเป็นที่นอน อันนี้เป็นแบบมุมนั่ง จิบน้ำชาอะไรเงี้ย อันนี้เป็นเรือช่วงสงครามโลกครั้งที่2ของแท้เลยนะคะ เป็นเรือดำน้ำที่ใช้ในการรบ นะคะ ก็เป็นลำไม่ใหญ่นะคะ ลำเล็กๆ
What is this? It's kind of be like,
ก็ภายใน เรือดำน้ำก็ประกอบไปด้วย
oh, bedroom.
ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องนอนกัปตัน
Captain
นะคะ
bedroom. <laughs>
ประมาณนี้ อันนี้ห้องนอนกัปตัน จะมีอ่างล้างหน้าเป็นของตัวเอง แต่ถ้าเป็นลูกเรือก็คือนอนรวมกันนั่นเอง
Damn.
เนี่ยจ้ะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ
Kind of toilet.
ห้องน้ำในเรือดำน้ำเลย จะเป็นหน้าตาแบบนี้ มีท่อมีอะไรเยอะแยะ แล้วก็จะมีวาล์วปรับแรงดัน ต่างๆเยอะมาก แน่นอนเราก็พยายามไม่จับอะไร ตรงนี้น่าจะเป็นที่นั่งคนขับนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆกล้องส่อง นะคะ ส่องด้านบนว่ามีอะไรบ้าง ส่องบนผิวน้ำอะไรแบบนี้ คือท่อเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นในคลิป ต้องขอบอกก่อนเลยว่าไม่ได้จะทำ YouTube นะคะ แต่ ว่างไง แล้วก็ อยาก เก็บความประทับใจที่เราไปท่องเที่ยวที่ประเทศต่างๆเนี่ยเอาไว้ ก็เลยทำเป็นคลิปแล้วก็โพสต์ลงในโซเชียล แล้วก็ อาจจะโพสต์ลงใน YouTube เพราะว่า เราคิดว่า เราก็ค่อนข้างเที่ยวบ่อย เราน่าจะ มีคลิปวิดีโออะไรอย่างนี้เก็บไว้
Chicken. Chicken.
เนาะ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตตอนแก่ๆ เราก็อาจจะมานั่งดูว่าเอ้ย เราเคยไปไหนบ้าง อันเนี้ย นี่ตรงนี้เป็นห้องครัวเล็กๆ ก็ เดินไปเรื่อยๆก็ นี่เป็นโซนอีกฟากหนึ่งที่จะข้ามไปในส่วนของ ห้องนอนด้านหลังนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ข้างในนะคะ เป็น ท่อแล้วก็มีเครื่องปรับแรงดันวาล์วเนี่ยเยอะมากเลย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไว้ทำอะไรนะ ในช่วงระยะท้ายๆของการเดิน ดูในเรือดำน้ำเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราหายใจไม่ค่อยสะดวกแล้ว เพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยถ่ายเท แล้วก็รู้สึกคัดจมูก เพราะว่ามันมีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นสถานที่ปิด เราก็เลยรู้สึกไม่ค่อยดี เราก็เลยรีบออก อันนี้เป็น ส่วนของห้องนอนของลูกเรือนะคะ จะนอนได้ประมาณ 8 คน นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะจบไปแค่นี้ในส่วนนี้ ออกมาจากเรือดำน้ำแล้วก็จะเป็นในส่วนของเรือต่างๆนะคะ มีเรือแบบแล่นบนหิมะด้วยนะคะ แล่นบนน้ำแข็งก็มี แล้วก็ในส่วนของพิพิธภัณฑ์จะจัดโชว์อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้เข่นฆ่าฆ่าแกงกันในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ได้ถูกรวบรวมไว้ในนี้แล้ว อันนี้เป็นห้องจำลองลมพายุนะคะ โดยที่จะมีปุ่มให้เราเลือกว่าจะเอาความแรงเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็ปิดประตูก็จะเป่า เป่านะคะเนี่ยนะคะ ดูผมดิฉันนะคะ หัวฟูขึ้นมาเชียวเนี่ยแหละค่ะ เข้าไปลองเล่นกันนะคะ นี่ก็เป็นเรือ แล้วก็พิพิธภัณฑ์แบ่งเป็นหลายโซนนะคะ โดยที่ ส่วนหนึ่งจะจัดเป็นโซนแสดงในส่วนของสงครามโลกครั้งที่2นะคะ นะคะให้ดูคร่าวๆ เขาจะมีแบบว่าเขาอยู่กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยในช่วงสงครามโลกครั้งที่2แต่มันจะไม่เหมือนตอนที่เราไปที่ประเทศโปแลนด์ อันนั้นน่ะจะแบบจัดเต็มมากจริงๆ แต่เสียดายช่วงนั้นได้แต่เที่ยวขี้เกียจถ่ายคลิป ขี้เกียจทำคลิปก็เลยไม่ได้มี คลิปวิดีโอของพิพิธภัณฑ์ที่โปแลนด์ นะคะ อันนั้นเขาจัดไว้ดีจริงๆ แล้วก็ ในโซนต่างๆที่เราเข้าดูก็รู้สึกสะเทือนอารมณ์ แบบอยากจะร้องไห้เลยทีเดียว นี่ก็เป็นส่วน ของพิพิธภัณฑ์ อันนี้เขาก็จะมีจำลองให้ใส่เสื้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปถ่ายกับไอ้ตรงกรีนสกรีนข้างหลังอะไรเงี้ย ใส่ชุดกะลาสีเรืออะไรประมาณนี้นะคะ มีหลายโซนแล้ว แต่ส่วนมากจะเน้นหนักไปที่ เรือนะคะ นี่ค่ะ จำลองเรือต่างๆนะคะ ชาว Estonia เนี่ยเขาก็บอกว่า ประเทศเขาเนี่ย คนของประเทศเขาเนี่ยต่อเรือเก่ง เขามั่นใจเลยว่าในทุกๆท่าเรือ ท่าต่อเรือระดับโลกเนี่ย จะต้องมีชาว Estonia ทำงานอย่างน้อย1คน เพราะว่าคน Estonia เนี่ย ต่อเรือเก่งเขาว่าอย่างนั้นนะคะ อันนี้เรามาเล่าให้ฟังเฉยๆ เซลฟี่นิดนึง อันนี้จะเป็นโซนด้านหลังก็เป็นโซน เรือนะคะ ทั้งหมด ด้านหลังที่เป็นตึกๆเขาจะเรียกโอเจล อันนี้ไปถ่ายในเรือโบราณนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน อันนี้เป็นในส่วนของเครื่องจักรนะคะ ใหญ่มาก เป็นเรือที่เคยใช้จริงๆตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะ เขาก็เอามา ดูแลให้อยู่ในสภาพดี อันนี้เรือยังจอดอยู่ในน้ำนะคะ อันนี้เรากำลังจะเดินลงไปในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ใหญ่มากๆเลย เนี่ย ต้องค่อยๆเดิน เดินตามลูกศร
You see something like this before? Hmm.
เดินมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในส่วนของเครื่องจักรเรือนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ ก็ระหว่างที่เดินดูก็พยายามดูดีเทลต่างๆนะคะ เพราะว่าเราก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีโซนในส่วนของเตาที่เป็นถ่านหินนะคะ เนี่ยค่ะ
Oh.
ที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงของเรือ
It makes sounds like real. Oh, still.
เรือลำนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรือรบนะคะ มันเป็นเรือแบบขนส่งสินค้าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดขออภัยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีส่วนของปืนหรืออะไรอย่างนี้เลย เป็นแบบเรือลำใหญ่ๆที่เอาไว้ขนส่งสินค้านะคะ นี่ก็ยังเป็นส่วนของเตาถ่านหินที่เป็นเชื้อเพลิงของเรือนะคะ คือใหญ่มาก
Oh.
ส่วนของเครื่องจักรมันใหญ่มากจริงๆนะคะ เราก็เดินไปตะลึงไปไม่เคยเห็นนะเนาะ ก็พยายามเก็บรายละเอียด
Sounds scary.
เก็บไว้ในความทรงจำว่างั้น
Oh my god.
พอขึ้นมาด้านบนนะคะ
Cabin crew.
นี่เป็นห้องแบบจัดเลี้ยงเวลาบนเรือมีงานปาร์ตี้นะคะ
Is that toilet?
นี่ระหว่างลูกเรือมีเป็นนงเป็นโนว่าหรูหราไว้จัดเลี้ยงนะคะ แต่ถ้าเวลาทานข้าวปกติเขาก็จะไปทานกันอีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นห้อง ห้องนอนกัปตันนะคะ เป็นห้องทำงานนะ นี่โต๊ะทำงานเขา นี่เป็นโต๊ะนั่งคุย แล้วเดี๋ยวก็จะมีเตียง ส่วนของเตียงนอน ตู้เสื้อผ้าของกัปตันนะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็กัปตันก็มีความพิเศษกว่าชาวบ้านเลยก็คือจะมีห้องน้ำส่วนตัว กับห้องอาบน้ำ มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ ไม่ใช้รวมกับคนอื่น แต่ลูกเรือคนอื่นเนี่ยก็ลดหลั่นกันไปตามหน้าที่นะคะ
Captain? Say goodbye. Was it the most luxury?
อันนี้เป็นห้องแบบเอาไว้เตรียมกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
Kitchen.
อันนี้เป็นส่วนที่เขารับประทานอาหารจริงๆนะคะ
This
อาจจะไม่ต้องมีงานเลี้ยงก็มาทานในนี้ อันนี้เป็นส่วนของเครื่องจักรของเรือนะคะ
Hmm?
อันเนี้ยรองกัปตันอะไรเงี้ย คือลูกเรือทุกคนไม่ได้อยู่หรูแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องธรรมดามากๆ มันก็นอนรวมกันก็มี แต่ว่ากัปตันกับรองกัปตันเขาจะมีสิทธิพิเศษกว่าคนอื่นอะไรประมาณเนี้ยนะ นี่ก็เป็นห้องผู้ช่วยกัปตันอะไรเงี้ย ในเรือเขาจะแบ่งตำแหน่งกันเยอะมาก มีวิศวะอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ แล้วก็จำไม่ค่อยได้แล้ว
Like fixing things.
อันนี้เป็นห้องแบบ เอาไว้ซ่อมบำรุง เผื่อมีอะไรเสียหายก็เอามาออกมาเชื่อมในห้องนี้นะคะ
No.
จะมีเครื่องมือเครื่องไม้สมัยโบราณนะคะ
Fuck. I know you like.
มาถ่ายมาให้ดู จบแล้วจ้ะ ขอบคุณที่ชมนะคะ